สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ กับวิถีชีวิตของแม่เหมียวอยู่ประเทศฟินแลนด์นะคะ มื้อนี้แม่เหมียวพาออกมาข้างนอกจ้ะแดดดีดีจ้ะมื้อนี้ แม่เหมียวจะพามาปลูกผักบุ้งจ้ะ ผักบุ้งที่แม่เหมียวแช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วก็บ่มไว้หนึ่งคืนนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวจะออกมา ปลูกด้านนอกจ้ะพอเห็นมีแดด เบิ่งแม่เหมียวให้เบิ่งนะคะว่าผักบุ้งที่บ่มไว้แล้วเป็นจังไดแม่เหมียวก็ยังบ่ได้เปิดเบิ่งเด้อจ้ะ เฮามาเปิดเบิ่งพร้อมกันนี่ล่ะ อยู่ต่างประเทศสภาพอากาศค่อนข้างที่สิบ่ปกตินะคะบางวันก็ร้อนบางวันก็หนาว บางวันก็ฝนตกจ้ะนี่ค่ะ หลังจากที่แม่เหมียวแช่น้ำแล้วก็บ่มไว้คืนนึงนะคะเพิ่นกำลังออกงอกๆแบบนี้จ้ะ เบิ่งแม่เหมียวหยิบให้เบิ่ง นี่จ้ะ กำลังออกงอกๆแบบนี้ แม่เหมียวจะพา พรวนดินตรงนี้ก่อนค่ะดินนี่แม่เหมียวไปซื้อมานะคะดินพร้อมปลูกแล้วก็เมื่อกี้แม่เหมียวใส่เปลือกไข่ลงไปเปลือกไข่ที่แม่เหมียวบดไปนะคะเพิ่มโปรตีนให้ดินก็จะผสมก่อนจ้ะ ดินตรงนี้บ่แน่นนะคะเพราะว่าแม่เหมียวเพิ่งพรวนไปจ้ะ ทุกปีแม่เหมียวจะเอาเอาไว้ในบ้านผัก หรือว่าเอาไว้ฟังอีกฟังครั้งหนึ่งนะคะปีนี้แม่เหมียวจะเอาใส่ตรงนี้เพราะว่า แดดเพิ่นมาทางนี้ตลอดจ้ะแม่เหมียวคิดว่าผักบุ้งเพิ่นน่าจะมักแดด เพราะว่าตอนปลูกอยู่ไทยเฮาน่ะสภาพอากาศร้อนแต่ก็ยังได้กินแม่เหมียวก็เลยคิดว่าลองใส่ตรงนี้เบิ่งปีนี้นะคะเพื่อมันได้กิน แล้วส่วนมุมด้านหลังนี่ แม่เหมียวจะไปซื้อต้นกุหลาบ กุหลาบที่เลื่อยไหมจ๊ะ ให้เพิ่นขึ้นเทิงนี้เวลามีดอกเพิ่นก็จะได้เต็มตรงนี้นะจ๊ะเป็นกุหลาบเลื่อยนะคะ เราส่วนมีพื้นที่ว่างตรงนี้แม่เหมียวจะเอากะหล่ำมาปลูกเพราะว่ากำลังเพาะกะหล่ำอยู่ด้านในจ้ะ เพิ่นกำลังเป็นต้น ก็บ่ฮู้ว่าจะได้กินบ่เนาะจ้ะกะหล่ำปีของฟินแลนด์นี่ปลูกปีแรกนะคะบ่ฮู้ว่าจะเป็นจั่งใดลูกสาวเพิ่นซื้อมาทดลองแม่ก็เลยว่าเอาบ่เป็นหยังเฮาลองปลูกเบิ่ง แม่เหมียวไปบ้านญาติของแฟนน่ะจ้ะ ก็เจ้าปลูกได้กินแหมหัวจังซี่แหมจ้ะหัวกะหล่ำอันคืออยู่ไทยเฮาเลยเพิ่นก็ปลูกใส่แบบนี้ล่ะจ้ะ แม่เหมียวก็เลยว่าเออเฮาลองปลูกเบิ่งก็ได้เด้เนาะ แต่มันจะประสบความสำเร็จคือเพิ่นบ่แม่เหมียวก็บ่รู้จ้ะเฮาก็จังมาเบิ่งกัน ผักบุ้งนี่เป็นหยังที่มักกินเนาะจ้ะถ้าแม่นเพิ่นเกิดนี่ก็ได้หลายเมนูเลยเด้เทิง ผัดผักบุ้งเทิงหมูกระทะเลยเด้จ้ะเทิงกินกับส้มตำแต่ว่าอยู่ฟินแลนด์นี่ผักบุ้งปลูกยากจ้ะ อันความร้อนบ่พอ เพราะว่าผักบุ้งเฮามันแม่เหมียวเอามาจากไทยแม่จ้ะมันเป็นผักบุ้งจีนของไทยเฮาแหม ผสมดินแล้วแม่เหมียวก็จะปรับดินให้เพิ่นเสมอเสมอกันนะจ๊ะไอ้พวกกระถางต่างๆหรืออีหยังต่างๆตรงนี้แฟนแม่เหมียวเพิ่นเป็นคนทำเองนะคะ บ่ได้จ้าง ถ้าแม่นจ้างคนเฮ็ดหรือซื้อก็เจ้าก็สิแพงจ้ะเพราะว่าแต่ก่อนนี่ตรงนี้น่ะเป็นโรงงานแต่สมัยปู่ทวดแต่สมัยปู่ แรกๆเพิ่นก็ทำเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์จ้ะเฮ็ดพวกตู้พวกเตียงพวกหยังจั่งซี้ล่ะส่งเข้าห้าง แล้วหลังจากปู่เฒ่าเสียก็มารุ่นปู่ รุ่นปู่ก็ยังมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์อยู่นิดหน่อยแล้วก็ทำเป็นสนามกอล์ฟจ้ะ ก็เลยมีเครื่องมือต่างๆแล้วก็ไม้ต่างๆแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆมันยังเหลือ ตอนนี้แม่เหมียวได้ผสมดินเสร็จแล้วแม่เหมียวจะขีด ร่องจ้ะเวลาเฮามาโรยผักบุ้งเฮาจังโรยง่ายจ้ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขีดเสร็จแล้วแม่เหมียวให้เบิ่งนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวได้ขีดร่องเสร็จแล้วจากนั้นแม่เหมียวก็จะพาโรยเม็ดผักบุ้งเลยเด้อจ้ะ แปลงตรงนี้เป็นแปลงสั้นๆนะคะ เราก็แดดมาดีจ้ะ หวังว่าปีนี้เฮาจะได้กินเนาะจ้ะเดี๋ยวแม่เหมียวพาโรยเม็ดเนาะค่ะนี่คือเม็ดผักบุ้งของเฮาจ้ะ แม่เหมียวจะเอามาโรย เฮาจะโรยแบบห่างๆ เพื่อถ้าเพิ่นเกิด เพิ่นจะได้บ่ที่กันนะจ๊ะ ให้เพิ่นต้นใหญ่แน่เนาะจ้ะ มันก็อาจจะซ่าจักหน่อยแต่ว่าแม่เหมียวว่ามัน จะได้สวยๆนะคะเพราะว่าเฮาพื้นที่บ่หลายเฮาก็เพี้ยนเอาจักหน่อยจ้ะ แถวที่สองจ้ะ แม่เหมียวจะคอยเลี้ยงเพิ่นลงแบบนี้นะคะ แม่เหมียวปลูกให้เบิ่งสามแถวแบบนี้นะคะเดี๋ยวแม่เหมียวไปตั้งกล้องไว้แล้วเฮาก็เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆจ้า แม่เหมียวได้ปลูกมาเรื่อยๆใกล้จะเสร็จหมดแล้วนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวหยอดผักบุ้งเสร็จทั้งหมดแล้วนะคะ นี่จ้า แม่เหมียวใส่วิธีที่หยอดห่างๆ เพราะว่าพื้นที่เฮาหน่อยแล้วก็เพื่อเพิ่นเกิดให้แล้วก็จะได้ต้นอวบๆจ้ะ หลังจากที่หยอดเสร็จแล้วแม่เหมียวก็จะเอามือมากดลงแบบนี้นะคะ กดลงให้ให้เพิ่นลงในดินจ้ะ จ้ะกดเพิ่นลงจ้ะ พอกดลงแบบนี้แล้วแม่เหมียวก็จะถมเพิ่นแบบนี้เลยจ้ะ ถมเพิ่น พอถมเพิ่นเสร็จแล้วเฮาค่อยจะเอาน้ำมาลดจ้ะ แบบนี้เลยกบเพิ่นลงไป เดี๋ยวแม่เหมียวขอทำต่อไปเรื่อยๆให้เสร็จก่อนนะคะ แม่เหมียวกบเม็ดผักบุ้งเสร็จแล้วรดน้ำเลยจ้า รดน้ำผักบุ้งเราเลย รดให้ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ถ้าเป็นอยู่ไทยเฮานี่ผักบุ้งเพิ่นก็มักน้ำขนาดเนาะจ้ะ ต้องรดให้น้ำชุ่มฉ่ำ รดอีกรอบสองจ้ะ แม่เหมียวจะบ่รดเพิ่นทุกวันนะคะ ช่วงที่โรยเม็ดใหม่ๆ เพราะว่าแดดอยู่ฟินแลนด์นี่บ่ค่อยร้อนปานใดจ้ะ เราก็จะรดให้เพิ่นพอๆแล้วก็ วันเว้นวันค่อยมาลดแล้วเราค่อยจะมาติดตามในช่วงที่เพิ่นงอกแล้วนะจ๊ะ ปีนี้เป็นการปลูกแบบเรียนรู้นะคะ มุมนี้ หลังจากรดน้ำเสร็จแล้วแม่เหมียวก็จะเอาผ้า มาคลุมก่อนนะคะ พอแฟนแม่เหมียวเพิ่นบอกว่าช่วงนี้อากาศยังหนาวอยู่ ต้องคลุมผ้าไว้จ้ะเม็ดมันค่อยจะงอก มัดเพิ่นไว้แบบนี้จ้ะ เดี๋ยวถ้าเพิ่นอากาศร้อนดีๆแล้วเฮาค่อยมาแกะเพิ่นออกจ้ะ ปลูกผักบุ้งแล้วก็คลุมผ้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศหนาวๆกลางคืนก็บ่ต้องกังวลแล้วจ้ะ แม่เหมียวจะ มารดน้ำเพิ่นวันเว้นวันนะคะ ช่วงนี้เฮาต้องรอให้เพิ่นงอกขึ้นมาต้นขนาดสักเส้นสองเส้นก่อน แม่เหมียวค่อยจะมาเปิดผ้าออกให้เพิ่นรับแดดนะคะ ช่วงนี้เป็นการปลูกแล้วก็บ่มเม็ดเพิ่นให้งอกเร็วอะจ้ะ คลิปนี้แม่เหมียวกับพาเพื่อนๆมาชมวิธีปลูกผักบุ้งในกระถาง แบบนี้วิถีชีวิตในฟินแลนด์ของแม่เหมียวก็คิดค้น วิธีปลูกผักกินเองจ้ะ กะมาลุ้นกันเนาะค่ะว่ามันจะเกิดให้แม่เหมียวบ่แล้วเกิดแล้วมันจะงามบ่เดี๋ยวแม่เหมียวกะจะมา อัปเดตผลงานให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ะแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ